ครับ กราบนิมนต์
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุทันติเตสังวุปัสสโมสุโข อาจิรังวัตยังกโย ปัทวิงอธิเสสติ ชุตโตอเปตวิญญาโน นิรัทังวะเขงพรัง
ตันโมที่5รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการว่าปองรักผู้อำนวยการโรงเรียนป่าตันวิทยา ทั้งหมดรับเกียรติ5ท่านด้วยกันนะครับ
กับขอกราบนิมนต์ หลวงพ่อพระครูปริยัติสุนทรรองเจ้าคณะอำเภอแม่ทะวัดสันฐานหลวงพ่อ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข ลำยาลำยา
ตรงนี้วะ ตรงไหนตรงนี้เนาะ
ไปแล้วอายัญจะโคทักขินาทินาสังฆัมมิสุปฏิทิตาติกรันตังอิตายะสถานะโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจายัง
ยาติโต
เปตนะปุชาจกตาอุลาลาภะรันตินัมมนุปติตังตุ
เมหิปุญญังวสุตังอนัปกันติ
กับในโอกาสนี้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลชุดที่สอง
อนิจจาวัฏ
สังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข
ผมค่อนข้างจะโชคดี วันที่ หลวงพ่อปอง ได้มรณะ ผมได้มีโอกาสมารดน้ำศพ วันนั้นพอดี วันนี้ก็เกือบลืม ครับ ผมอยากจะ พูดสักนิดหนึ่ง ว่าอยากจะนมัสการขอบคุณ คณะสงฆ์อำเภอแม่ทะเป็นอย่างยิ่ง ที่ ได้ปฏิบัติภารกิจอย่างสมบูรณ์ คือ กิจการของสงฆ์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่จะนำให้ ประชาชนเนี่ย ได้เข้าใจแล้วก็ เดินทางไปในทางที่ถูกที่ต้อง การที่เอามาประชุมเพลิง ไม่ว่าจะเป็น พระภิกษุสามเณรหรือว่า คนบ้านอย่างพวกเรา เจตนารมณ์ที่สำคัญที่เอามาเนี่ย มีอยู่สองสามประการ ประการแรกเป็นบอกว่า มาหันความดี ของผู้ที่จากไป
ครับกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูนันทวรคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแม่ทะ เจ้าอาวาสวัดบ้านเมียงมหาเถระผู้เป็นประธานสงฆ์ ในพิธีประชุมเพลิงศพหลวงพ่อป้อง จารุธมโม ในโอกาสบัดนี้ได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล
ยังอัตตวะโวอนิ
กับน้อมเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับ ได้
อนิจจาวัฏสังขารา
น้อมกายน้อมจิตนะครับในช่วงที่หลวงพ่อพระครูนันทวรคุณได้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลซึ่งเป็นไตรปิด ในงานประชุมเพลิงศพของหลวงพ่อป้อง จารุธมโมในโอกาสนี้
อายัญจะโคตากินาตินนาสังกัมมิสุปฏิทิตาติกรตังอิตายาสตานาโส อุปกัปปติโสยาติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานาปูชาจกตาอุลาลาปรัญจภิกูนมนุปตินังตุมเวหิปุญญังปตุตังอนัปปกันติ
ได้ วางดอกไม้จันทน์นะครับ
ครับเมื่อพระสงฆ์ได้วางดอกจันเรียบร้อยก็ขอกราบเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนผู้มีเกียรติซึ่งประกอบโดยคุณพ่อพินิจจันทรสุรินทร์คุณแม่จุไรรัตน์จันทรสุรินทร์นะครับตลอดจนถึงพ่อกำนันพ่อผู้ใหญ่บ้านศรัทธาสาธุชนผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ครับ สลาแห่ช่วงนี้จะมีแห่บ่ครับ
ขอเรียนเชิญคณะ สลาแห่เน้อลาลาปีปากก้องกอง แห่ได้นะครับเพชรสีจุ้มเนาะตอนนี้เวลานี่เน้อ
ครับพี่นันครับตรงนี้ต้องแจ้งครับว่าการประชุมเพลิงศพนะครับหลวงพ่อปองจารุธรรมโมนะครับอย่างเป็นทางการเวลาประมาณ2 ทุ่มครับ เวลาประมาณ2 ทุ่มนะเวลาประมาณทุ่มครึ่งศรัทธาพี่น้องเจ้าพ่อนายแม่เจ้าพี่นายน้องประชุมเพลิงศพของหลวงพ่อปองจารุธรรมโม เวลาประมาณ2 ทุ่มนะครับเวลาประมาณ2 ทุ่มแต่ว่า ขอน้องเรียนเชิญทุกท่านนะครับออกจากบ้านจากจองมาสู่วัดวาอารามกองแก้วทั้งสาม หน้าวัดป่าตันหลวงนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งที่อยู่ของปราสาทศพนะครับของหลวงพ่อปองจารุธรรมโมตั้งแต่เวลาประมาณทุ่มเกินเป็นต้นไปออกจากบ้านจากจองท่านผู้ใด เชิญชวนท่านสาธุชนผู้มีเกียรติกราบนิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้า พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ครับในตอนนี้ศรัทธาสาธุชนกำลังวางดอกไม้จันทน์เนาะถ้าหากว่าท่านผู้ใดครับบ่มีดอกไม้จันทน์อยู่ในมือตอนนี้เดินออกมาได้เลยครับผมเนาะ
โยโควิปโยโคสัมปยุเตนะวิปนาธัมโมเจตนาปัปโปอนุรักขณาปัปโปปุถุชาโนโคตาระโภพายุปาลาโตอาปายุปาลาโตปัปปะคามาโนอาปัปปะคามาโนนิยโตอานิยโตปฏิปันนาโคปะเลจิโตอะระหะอะระหัตตยาปฏิปันโน ปุคโลอุปาลปฏิสัจฉิกาตาปารามัตเตนะติอามันตายโยสัจฉิกาโตปารามัตโต โตโสปุคาโลอุปารัปปติสัจจิ
ประธานกรรมการสถานศึกษาที่ปรึกษาของวัดป่าตันหลวงนะครับท่านต่อไปนะครับมารับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่มนตรีคำชุมนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านป่าตันนะครับผู้ที่6ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาในป่าตันวิทยาท่านที่ปรึกษาคณะกรรมการวัดป่าตันหลวงนะครับขอเรียนเชิญท่าน
ขอยกมือ10 นิ้วกราบกรานอาราธนา หลวงพ่อท่านพระครูปริยัติสุนทร
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ซึ่งท่านพระอาจารย์ท่านพระครูประหลัดสมประสงค์ปัญญาวชิโรนั้นท่านเพิ่งจะเดินทาง จากกลับจากกรุงเทพมหานครนะครับมาถึงที่วัดป่าตาลหลวงในช่วงเย็นที่ผ่าน
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัสสิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อาจิรังวัตยังกโย ปัตวิงติเสสติ พุทโธอเปตวิญญาโน นิรัทังวะกริงครัง ยันจะโกตตินาทินาสังฆิตุปติทิตาทิตราตังตายาสทานาโสปกัมปติโสยะติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจัปตาอุราราภวันตติยิอนุปตินังปะ ติ
คือสง ตนเปรียบโลยเมตตา เธอ ว่านี้เคยอยู่สร้าง น้ำมา ตีละครั้งตีละครั้งเลยเนอะ ตีละครั้งละครับ ขอน้ำครับเด้อน้ำจีบเรื่องเลยครับผม น้ำ เอาว่าแล้วครับแกได้บางเข่ง ว่าไม่ปล่อยเนี่ยนะครับปล่อยเข่งๆกันเด้อเอาละไปละ เอา ว้าว เอาว้าวพอว้าวเด้อ เอาว้าวว้าวอันละมามั่นใจยิ้มไปก่อนหลวงรักว้าว <laughs> พอว้าวเด้อว้าวเด้อตกที่หัวกันนะ เอามาทำแกนละ <laughs> ทิ้งโซ่สีก็ได้ แกนไหนมามั่นใจไปต้นไฟเลยเด้อ จะ เอาละโซ่สีของบ้านไผ่เนี่ย ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนตอนนี้ก็จะล่อสายลวดนะครับสายลวดสายลวดตัดสายลวดก่อน สายลวดต้นหัว ตัดสายลวดครับ ตัดลงต่ำ ลงต่ำลงต่ำ เอาเปิดไปเลย อ๋อ ว้าว นี่ก็ไม่เอา ไปใส่ไปนะ คนขับรถนะครับรถของท่านพระครูเกษมธุลากรตอนนี้หลวงพ่อไปอยู่รถรอแล้วเนอะ ใครขับรถหลวงพ่อเกษมธุลากรวัดสถาน หลวงพ่ออยู่ที่รถรอแล้วเนอะไปหา